ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐธีรนนท์รอดชื่นนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ตำบลหนองกระโดนนะครับหมู่ที่สิบนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็จะมาเที่ยวเยี่ยมชมของสวนของลุงกำยานนะครับที่ปลูก ไม้ฮวงหัวลี่ของเราไว้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับให้ลุงกำยานนะครับแนะนำตัวเองสักหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมกำยานทิ้งทอดครับชื่อเล่นระยองครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้ฮวงหัวลี่ไว้ สองร้อยกว่าต้นนะครับ
อืม
เพิ่งปลูกเมื่อได้สองปีครับ
ได้สองปีแล้วใช่ไหมครับ
ได้สองปีแล้วครับ
อืมทั้งหมดสองร้อยต้น
สองร้อยสิบ
นะครับ สองร้อยสิบต้นประมาณประมาณสองร้อยสิบต้นเนาะ
สิบสองร้อยสิบต้นนะครับ ครับ
ครับ ลุงกำยานมั่นใจยังไงครับเนี่ยถึงตัดสินใจในการปลูก
ก็
ต้นไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย
ต้นไม้มัน ดูใน YouTube ดูอะไรแล้วมันต้นไม้มันราคาแพงจริงครับ
อ่า
เพราะว่ามันมีตลาดที่ประเทศจีน
ครับ
เคยดูคลิปดูอะไรแล้วมันขายได้จริงครับ
อ
เลืยก็มั่นใจว่าเออไงเราก็มีไว้ให้ลูกให้หลาน
ม ครับ
ช่วง ถึงเราไม่ทันก็เอาไว้ให้ลูกมันได้ครับ
อ่าแล้วลุงกำยานก็มีความสุขกับการปลูกต้นไม้ด้วยใช่ไหม
ครับก็ ก็ครับมีความสุขด้วยครับ
อ๋อชอบด้วย
เพราะที่เรา ว่างเปล่าๆเลยก็ แค่ให้วัวกินหญ้ากินอะไรก็เลยก็
อ๋อ ครับ
เออลองปลูกเลยก็ปลูกมาได้สองปีแล้วครับที่
อืม
ดูดูแลยากไหมครับ
อืม
การดูแล
ก็ก็ไม่ยากครับคอยดูตอนลมมาตอนนั้นอะไรมันจะเอ็นมันจะ
รักษา
เอ็นจะล้ม
อะไร จะล้มอะไรเนี่ยเพราะมันต้นมันโตเร็ว
อืม
อืมโตเร็ว
โตเร็วมากแล้วก็มัน
ปลูกไว้รอบๆบ้านเนาะ
ครับ
แถวรอบๆบ้านนี้ได้หมด
อืม โซนนี้นี่ดูต้นโตสูงกว่าสามเมตรแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้คือลุงกำยานตัด ยอดไปแล้วใช่ไหม
ครับตัดยอดไป
อ่าถ้าตัดยอดไปแล้วปุ๊บเนี่ยลักษณะลำต้นมันจะจะใหญ่ขึ้นนะครับเนี่ยเนี่ยครับ
ต้นนี้ใหญ่
ใช่ถ้าสองปีเนี่ย ถ้าได้ประมาณสักสองนิ้วเนี่ยโหสวยเลยอันนี้คือขนาดมาตรฐานของบริษัทเลย
มีอยู่สองต้น
นะครับ อ่าเราเห็นแล้วต้นที่แบบสมบูรณ์
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ว่าได้รับปุ๋ยดีต้นเนี้ยดูแล้ว
นะครับ ใช่
ครับตัวนั้นสวย
สวย
เออเออ
ต้นขอบอ่า
ปล่อยแล้วเนี่ยไม่ค้ำไม่อะไรแล้วปล่อย
ใช่
อืมเนี่ยปล่อยเลยถ้า พอมันทรงตัวแล้วก็อันเนี้ยใหญ่พอเนี่ยไม่ต้องค้ำละดูเรื่องอย่างเดียวคือเรื่องของนะครับแมลงนะ ดูแมลงดูเรื่องเชื้อราเรื่องอะไรเงี้ยครับเรื่องโรคที่มากับเนี้ยต้องต้องต้องดูแล
เนี่ยมัน
อืม
มันนิดนึงนะครับแต่ถ้ามีสงสัยอะไรก็
ต้นใหญ่
อืม
สามารถสอบถามบริษัทได้
มีรอยแตกของเปลือกไม้แล้วอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าลักษณะแบบนี้ปุ๊บมันจะตรงตามมาตรฐาน
เข้าแก่นแล้ว เริ่มเข้าแก่นแล้ว
ของบริษัทใช่มันจะเริ่มเข้าแก่นจากตรงโคนนะครับขึ้นมา
ทีนี้ลุงมั่นใจไหมครับที่บริษัทมาติดตามแล้วเออเขาเรียกมาให้คำแนะนำเป็นไงบ้างครับ
ก็ยิ่งมั่นใจใหญ่เลยครับพอทำมา
<laughs>
ดูแลกันอย่างนี้แล้วก็
เออ
เราก็ หวังว่าคงจะไม่ผิดหวังนะครับ
อ่า
เออ
คือเราไม่ได้ขายกล้าแล้วเราหายไปนะ คือเรามาติดตามใช่เราคบกันยาว
เราคบกันยาว
เราไม่ได้แบบโอ้โหขายกล้าแล้วหายเงียบไปเลย เราต้องมาติดตามแล้วก็ให้ความรู้นะครับในการดูแลต้นไม้ของเราด้วยนะครับ เพราะเราต้องรับซื้อคืนทุกต้นนะครับ
ซื้อคือทุกต้น
ใช่
และที่สำคัญเมื่อเอาไปแล้วเนี่ยต้องดูแลต้นไม้เรานะครับเพราะว่าที่เรามาติดตามเนี่ยเพราะว่าเอ๊ะเรามีการดูแลต้นไม้เราดีไหมนะครับเนาะเรามีปัญหาอะไรอย่างเช่นเรื่องโรคของต้นไม้เรื่องอะไรเงี้ยนะครับเนาะก็สามารถที่จะสอบถามได้และที่สำคัญก็มาทำกระบวนการของเอกสารที่จะต้องมีการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกนะครับเนาะเพื่อที่จะทำมันถูกต้องและที่สำคัญเราก็จะมาให้คำแนะนำในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งนะครับการขึ้นทะเบียนนะครับการที่แลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกันนะครับเนาะมีอะไรจะฝากทางด้านของผู้ที่สนใจไหมครับในการที่จะปลูกไม้ชนิดนี้ครับไม้ที่ราคาแพง
ใช่ อ่า ใช่
ก็ ใครที่ดูแล้วก็สนใจที่อยากจะปลูกก็ยังมีโอกาสยังมีเวลาก็ ก็เชิญปลูกได้นะครับ เพราะว่า มันได้จริงๆ เขาก็มาติดตามดูแลเราตลอด
ท่าทางไลฟ์สดไม่ค่อยเก่ง
มาทุกปีปีละหลายหลายครั้งนะครับ
พิมพ์เก่ง
ที่มาดู
อืม ครับ เรามาที่ของลุงกำยานนี่ก็อย่างน้อย
สองสามครั้งแล้วเนาะ
สองสองครั้งแล้วเนาะ
ครั้งนะครับ
ใช่แล้วลุงกำยานเนี่ย ข้อดีของแกคือแกไปศึกษาเรียนรู้จากใน YouTube ก่อนด้วยนะครับ ศึกษาข้อมูลนะครับ จนมั่นใจนะครับ บางคนเนี่ยศึกษามาสองสามปีนะแต่ยังไม่กล้าตัดสินใจซื้อนะครับ คราวนี้เวลาเนี่ยมันเดินไปเรื่อยๆนะครับ อย่างลุงเขาดูปุ๊บเนี่ยเขามั่นใจปุ๊บเขาตัดสินใจเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเพราะพื้นที่ก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็มันต้องใช้เวลานะครับในการปลูกต้นไม้ฮวงหัวลี่นะครับ
มีอะไรจะฝากเพิ่มไหมครับกับสมาชิก
มีอะไรจะฝากเพิ่มไหมครับ สมาชิก
สามารถแลกเปลี่ยนได้ครับพอดีเราทางผู้ชมก็จะได้เอาข้อมูลไป
เขาพูดไม่ค่อยเก่งไงให้
อ่า <laughs> อันนี้ก็โอเคนะนี่ถือว่าเก่งนะ
คือ
เก่ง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 
เราเราเน้นทำเนาะ
ใช้ได้เลย ใช่
เมื่อศึกษาข้อมูลแล้วครับฝากก็คือศึกษาข้อมูลที่เป็นข้อกฎหมายนะครับซื้อต้นกล้าต้องซื้อต้นกล้าจากแหล่งที่มาที่ไปให้มันถูกต้องนะครับมีเอกสารรับรองเอกสารในที่นี้คือเอกสารที่ราชการออกให้นะครับไม่ใช่เอกสารที่รับรองกันเองอันนี้สำคัญเลยนะครับเอกสารปริ้นมาเองเซ็นกันเองรับรองกันเองมันถือว่าเป็นเอกสารที่ไม่ได้เป็นการันตีของการส่งออกไม้นะครับฝากว่า เอกสารคุณต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นของเราเนี่ยนะครับในการประสานการทำงานร่วมกันหงมู่และร้านกล้าหรือบริษัทในเครือทำงานร่วมกับกรมวิชาการเกษตรนะครับโดยที่ข้อมูลทุกข้อมูลแม้แต่การเยี่ยมแปลงต้นกล้าทุกต้นต้องรายงานต่อสำนักงาน คุ้มครองพืชนะครับหรือว่าทางไซเตส ของกรมวิชาการเกษตรร่วมกันนะครับอันนี้ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของหงมู่ไทยแลนด์นะครับและบริษัทในเครือทั้งร้านเก้าแปดแปดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ